เสื้อลูกไม้งานปักคอตตอนรุ่นใหม่วันนี้นะคะ มาแบบโทนสีน่ารักมาก ตัวนี้เป็นการปักฉลุด้าย two-tone นะคะ แล้วก็ปักขึ้นใหม่ทั้งหมดทุกสีเลย นี่ ผ้าเขาจะเป็นคอตตอนเนื้อนุ่มนะคะ แล้วก็เอาไปปักฉลุเดินด้ายขึ้นใหม่ จะเห็นว่าผ้านิ่งมาก คือไม่ย่นไม่พองเลยนะคะ แล้วก็ฉลุคมชัด สีสวยมาก ตัวนี้จะเป็นโทน two-tone แบบขาวเหลืองนะคะ ตัวนี้ two-tone ขาวแดง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเทาน้ำเงิน ตัวนี้น่ารักมาก คือสีโทนนี้ทำมาไม่บ่อยนะคะ แต่ว่าทั้งสามสีอันนี้คือเราปักขึ้นใหม่ทั้งหมดเลย แล้วตัวเสื้อตัวนี้ทรงคอเขาจะเป็นออกแบบ วีกลมๆนิดนึง คือจะไม่ได้วีแบบชัดฉึบมากนะคะ ยังให้ความหวาน แล้วก็ใส่เป็น trim ลูกไม้คอตตอนกราฟิกนะคะ รอบคอ ที่ลำตัวเขาก็จะตัดต่อผ้า คือเบรกลายผ้าด้วยการแบบตัดต่อ แล้วก็ใส่เป็น trim แทรกเข้าไปนะคะ ตัวนี้น่ารักมาก ส่วนทรงแขนนะคะ ตัวนี้เขาจะตัดต่อสองชั้น คือมีท่อนบนแล้วก็ตัดต่อรูดพองท่อนล่างด้วยการต่อผ้านะคะ แล้วก็กระตุกรูดเบาๆ คือเวลาใส่ออกมาดูที่แขนน้องนางแบบสวยมากตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะแบบตัดต่อ ไม่มีรั้งถ่วงด้านในนะคะ แล้วก็ด้านในจะเป็นซับแบบคอตตอนสีพื้นเย็บกลับ มาทั้งหมดสามสีนะคะ มีสีขาว สีแดง แล้วก็สีเทา สีเทาสวย สีเทาคือแบบให้เท่ก็ได้หวานก็ได้นะคะ นี่เวลาใส่ออกมาพองเขาจะทรงเขาพองออกชัดมาก มีไซส์ S ถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ สีจริงจะประมาณนี้เลยค่ะ เสื้อลูกไม้งานปักคอตตอนรุ่นใหม่วันนี้นะคะ มาแบบโทนสีน่ารักมาก ตัวนี้เป็นการปักฉลุด้าย two-tone นะคะ แล้วก็ปักขึ้นใหม่ทั้งหมดทุกสีเลย นี่ ผ้าเขาจะเป็นคอตตอนเนื้อนุ่มนะคะ แล้วก็เอาไปปักฉลุเดินด้ายขึ้นใหม่ จะเห็นว่าผ้านิ่งมาก คือไม่ย่นไม่พองเลยนะคะ แล้วก็ฉลุคมชัด สีสวยมาก ตัวนี้จะเป็นโทน two-tone แบบขาวเหลืองนะคะ ตัวนี้ two-tone ขาวแดง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเทาน้ำเงิน ตัวนี้น่ารักมาก คือสีโทนนี้ทำมาไม่บ่อยนะคะ แต่ว่าทั้งสามสีอันนี้คือเราปักขึ้นใหม่ทั้งหมดเลย แล้วตัวเสื้อตัวนี้ทรงคอเขาจะเป็นออกแบบ วีกลมๆนิดนึง คือจะไม่ได้ วีแบบชัดฉึบมากนะคะ ยังให้ความหวาน แล้วก็ใส่เป็นทริมลูกไม้คอตตอนกราฟิกนะคะ รอบคอ ที่ลำตัวเขาก็จะตัดต่อผ้า คือเบรกลายผ้าด้วยการแบบตัดต่อ แล้วก็ใส่เป็นทริมแทรกเข้าไปนะคะ ตัวนี้น่ารักมาก ส่วนทรงแขนนะคะ ตัวนี้เขาจะตัดต่อสองชั้น คือมีท่อนบนแล้วก็ตัดต่อรูดพองท่อนล่างด้วยการต่อผ้านะคะ แล้วก็กระตุกรูดเบาๆ คือเวลาใส่ออกมาดูที่แขนน้องนางแบบสวยมากตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะแบบตัดต่อ ไม่มีล้างถ่วงด้านในนะคะ แล้วก็ด้านในจะเป็นซับแบบคอตตอนสีพื้นเย็บกลับ มาทั้งหมดสามสีนะคะ มีสีขาว สีแดง แล้วก็สีเทา สีเทาสวย สีเทาคือแบบให้เท่ก็ได้หวานก็ได้นะคะ นี่เวลาใส่ออกมาพองเขาจะทรงเขาพองออกชัดมาก มีไซส์ S ถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ สีจริงจะประมาณนี้เลยค่ะ